สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเทคนิคการอ่านค่า indicator ง่ายๆ กับ SCBS Technical Chart นะคะ นักลงทุนสามารถเลือก indicator ต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ทำให้นักลงทุนสามารถเข้าถึงกราฟเทคนิค เพื่อดูแนวโน้มขาขึ้นขาลงได้ไม่ยากเลยค่ะ ลูกค้า SCBS นะคะ สามารถเข้าใช้งาน SCBS Technical Chart โดยล็อกอินเข้าเว็บไซต์ SCBS Online ดอท คอม นะคะ หรือผ่าน iPhone iPad โดยใช้โปรแกรม Streaming ค่ะ ใส่ Username และใส่ Password เลือกโบรกเกอร์เป็น SCBS แล้วกดล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากที่นักลงทุนเข้าสู่เมนู Technical Chart แล้วนะคะ คลิกสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูสำหรับการตั้งค่าต่างๆ และจะมีแถบเมนู Price Overlay นักลงทุนสามารถเลือกเงื่อนไขในการสร้างกราฟได้ สาม Drop down โดยแต่ละ Drop down จะมีเครื่องมือทางเทคนิคต่างๆ ให้นักลงทุนได้เลือก โดย SCBS ค่ะ ได้คัดเลือกเครื่องมือทางเทคนิคที่ได้รับความนิยม และเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายมาให้นักลงทุนได้เลือกใช้มากมายค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกคือ Bollinger Band ค่ะ Bollinger Band นะคะ ประกอบด้วย สาม เส้นค่ะ เส้นกรอบบนนะคะ บี บี Top นะคะ เส้นสีชมพูนะคะ เส้นค่าเฉลี่ย บี บี Average ที่อยู่ตรงกลางเส้นสีเขียว หนึ่ง เส้นค่ะ และเส้นกรอบล่างค่ะ บี บี Bottom เส้นสีฟ้านะคะ Bollinger Band นี้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยม หากราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยตรงกลาง บี บี Average นะคะ หมายถึงแนวโน้มขาขึ้นค่ะ และหากราคาอยู่ใต้เส้น บี บี Average ค่ะ หมายถึงแนวโน้มขาลงค่ะ โดยราคานะคะ มักจะซื้อขายกันอยู่ในกรอบ Bollinger Band นี้เสมอ นอกจากนี้ยังสามารถบอกแนวรับ แนวต้าน และการกลับตัวของราคาได้นะคะ แนวรับนะคะ ก็คือระดับแนวค่ะ ที่ราคาหุ้นตกลงมา มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปค่ะ ส่วนแนวต้านค่ะ เป็นระดับแนวที่ราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นไปแล้ว มีโอกาสย่อตัวกลับลงมาค่ะ ตัวที่สองนะคะ Exponential Moving Average นะคะ หรือ EMA นะคะ เป็นเครื่องมือยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่นักลงทุนนิยมใช้งาน เป็นเส้นที่เอาราคาปิดย้อนหลังมาหารเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก โดยให้น้ำหนักกับราคาล่าสุดมากกว่าราคาในอดีต เช่น ต้องการดูเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า วันค่ะ ก็ใส่ตัวเลขค่ะ เลข ห้า นะคะ EMA นะคะ สามารถบอกแนวโน้มการเคลื่อนที่ของราคาหุ้นได้นะคะ การกำหนดเส้นค่าเฉลี่ยค่ะ สามารถกำหนดจำนวนวันที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการลงทุนของแต่ละบุคคล โดยเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลังที่ใช้กันโดยทั่วไป มีตั้งแต่ ห้า วัน หรือประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ใช้สำหรับการลงทุนระยะสั้น สิบ วัน หรือประมาณ สอง สัปดาห์ ใช้สำหรับการลงทุนระยะสั้นเช่นกันค่ะ ยี่สิบห้า วัน หรือประมาณ หนึ่ง เดือน ใช้สำหรับการลงทุนระยะค่อนข้างปานกลาง เจ็ดสิบห้า วัน หรือประมาณ หนึ่ง ไตรมาส ใช้สำหรับการลงทุนระยะยาว และ สองร้อย วัน หรือประมาณ หนึ่ง ปี ใช้สำหรับการลงทุนระยะยาวเช่นเดียวกันนะคะ EMA นี้นะคะ สามารถบอกแนวรับแนวต้านของราคาหุ้นในช่วงเวลาต่างๆ รวมถึงการใช้เป็นสัญญาณซื้อขายอย่างง่าย ได้โดยดูการจากการตัดกันของเส้น EMA ค่ะ ให้ลูกค้าสร้างกราฟใหม่นะคะ เป็นเส้น EMA ห้า นะคะ กับ EMA สิบ ค่ะ เมื่อราคาเคลื่อนขึ้นนะคะ และทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยตามช่วงเวลาต่างๆนะคะ เช่น ห้า วันหรือ สิบ วัน และเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ห้า วันเส้นสีขาวค่ะ ตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว สิบ วันนะคะ เส้นสีชมพู เรียกว่า Golden Cross ค่ะ เกิดสัญญาณซื้อขึ้นนะคะ และในทางกลับกันค่ะ เมื่อราคาเคลื่อนลงค่ะ และทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยตามช่วงระยะเวลาต่างๆ เช่น ห้า วันหรือ สิบ วัน และเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น ห้า วันเส้นสีขาวค่ะ ตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว สิบ วันเส้นสีชมพู เรียกว่า Dead Cross นะคะ เกิดสัญญาณขายขึ้นนะคะ ตัวที่ สาม นะคะ Multiple Moving Average นะคะ หรือ MMA นะคะ คือการสร้าง EMA สาม เส้นพร้อมกันค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ EMA หลาย ๆ เส้นพร้อมกัน โดยตั้งได้ drop down ละ สาม เส้น drop down แรกค่ะ พิมพ์ ห้า สิบ สิบห้า drop down ที่ สอง ค่ะ พิมพ์ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า สองร้อย ค่ะ เส้นกราฟทั้งหมด หก เส้นนะคะ จะแสดงดังรูปนะคะ ตัวที่ สี่ นะคะ Simple Moving Average นะคะ หรือ SMA นะคะ เป็นเส้นที่เอาราคาปิดย้อนหลังมาหารเฉลี่ยย้อนหลังแบบธรรมดาเพื่อสร้างเป็นกราฟ เช่น ต้องการดูเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า วันนะคะ ก็ใส่ตัวเลข ห้า ในช่องว่างค่ะ SMA นะคะ สามารถบอกแนวโน้มการเคลื่อนที่ของราคานะคะ และการเคลื่อนที่ของเส้นค่าเฉลี่ย SMA นี้มักจะช้ากว่า EMA ค่ะ วิธีการใช้งานอย่างง่ายนะคะ คือหากราคาอยู่เหนือเส้น SMA นะคะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นค่ะ หากราคานะคะอยู่ใต้เส้น SMA นะคะ เป็นแนวโน้มขาลงค่ะ ตัวที่ ห้า นะคะ Parabolic Stop and Reversal นะคะ หรือ Parabolic SAR นะคะ Parabolic SAR นะคะ สามารถบอกจุดเริ่มต้นของการเกิดแนวโน้มนะคะ และหากแนวโน้มเดิมนั้นเริ่มอ่อนแรงลง อาจจะแค่ราคาปรับตัวลงนะคะ หรือเป็นจุดปรับตัวของแนวโน้ม สามารถบอกจุดทำกำไรได้นะคะ เมื่อปรากฏจุดสีม่วงค่ะ ณ ตำแหน่งด้านล่างของราคาหุ้น หมายถึงราคาหุ้นมีแนวโน้มขาขึ้นค่ะ และในทางกลับกันค่ะ หากจุดสีม่วงปรากฏเหนือราคาหุ้น หมายถึงราคามีแนวโน้มขาลงค่ะ ตัวที่ หก นะคะ Guppy Multiple Moving Average นะคะ หรือ Guppy MMA นะคะ Guppy MMA นะคะ คือการนำเส้น Exponential Moving Average สิบสอง เส้นมาเรียงกันนะคะ โดยแบ่งเป็น สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มเส้นสีขาว หก เส้นนะคะ เป็นตัวแทนของการเก็งกำไรระยะสั้น และกลุ่มที่ สอง ค่ะ คือกลุ่มเส้นสีแดงอีก หก เส้นนะคะ เป็นตัวแทนของการลงทุนระยะยาวค่ะ Guppy MMA นี้นะคะ สามารถบอกแนวโน้มของตลาดได้ เมื่อกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเส้นสีขาวค่ะ อยู่เหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวเส้นสีแดงนะคะ หมายถึงราคามีแนวโน้มขาขึ้นค่ะ และหากเป็นตรงกันข้ามนะคะ ราคาหุ้นมีแนวโน้มขาลงค่ะ นักลงทุนฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ หากเริ่มสงสัยว่าจะใช้เครื่องมือยังไงนะคะ ซื้อหรือขายตรงไหน ทาง SCBS ได้เตรียมเครื่องมืออีก หก ตัวไว้แล้วนะคะ นักลงทุนจะสังเกตได้นะคะว่ามีเครื่องหมายดอกจันนำหน้าชื่อ indicator ตัวที่มีเครื่องหมายดอกจันนี้จะแสดงสัญญาณซื้อและขายสำเร็จรูปให้ลูกค้า สัญญาณซื้อตัวอักษร B สีฟ้า ย่อมาจากคำว่า buy ค่ะ ราคามีแนวโน้มเป็นบวก และสัญญาณขายตัวอักษร S สีชมพู ย่อมาจากคำว่า sell ราคามีแนวโน้มเป็นลบค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ที่ยังอ่านสัญญาณเทคนิคไม่เก่งนะคะ ดอกจัน Directional Indicator นะคะ แสดงคู่กับ Directional Oscillator ด้านล่างนะคะ ดอกจัน Directional Indicator นะคะ สามารถบอกทิศทางของราคาได้นะคะ เมื่อเส้น ดี ไอ บวกนะคะ ตัดขึ้นเหนือเส้น ดี ไอ ลบนะคะ ดี ไอ โอ เป็นบวกนะคะ จะเป็นสัญญาณซื้อค่ะ แสดงค่าเป็น B boy นะคะ และกลับกันค่ะ เมื่อดัชนี ดี ไอ บวกนะคะ ตัดลงเส้นดัชนี ดี ไอ ลบ ดี ไอ โอ เป็นลบนะคะ เป็นสัญญาณขายค่ะ แสดงค่าเป็น sell ค่ะ สัญลักษณ์ B และ S ที่กระจุกตัวอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อาจเกิดได้ในช่วงตลาด sideway นักลงทุนอาจจะหาเครื่องมือวิเคราะห์ตัวอื่นค่ะ ช่วยประกอบในการตัดสินใจลงทุนได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ดอกจัน EMA สิบ cross EMA ยี่สิบห้า นะคะ ดอกจัน EMA สิบ cross EMA ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลังแบบถ่วงน้ำหนัก สอง ค่านะคะ โดยหากเส้น EMA สิบ เส้นสีแดง ตัดขึ้นเหนือเส้น EMA ยี่สิบห้า เส้นสีส้ม เป็นสัญญาณซื้อค่ะ แสดงค่าเป็น B boy และกลับกันค่ะ หากเส้น EMA สิบ ค่ะ เส้นสีแดง ตัดลงใต้เส้น EMA ยี่สิบห้า เส้นสีส้ม เป็นสัญญาณขายค่ะ แสดงค่าเป็น S นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ดอกจัน PriceCrossEMA สิบ นะคะ ดอกจัน PriceCrossEMA สิบ นี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบของราคาปิดของหลักทรัพย์กับเส้น EMA สิบ วันนะคะ หากราคาปิดค่ะอยู่เหนือเส้น EMA สิบ นะคะ แสดงค่าเป็น B boy ค่ะ และกลับกันค่ะ หากราคาปิดอยู่ใต้เส้น EMA สิบ นะคะ แสดงค่าเป็น sell ค่ะ ดอกจัน MACDCross นะคะ หรือ MACDCross นะคะ แสดงคู่กับ MACD นะคะ แล้วก็ MACD Oscillator ค่ะ เมื่อเส้น MACD นะคะ ตัดเหนือเส้น Signal Line ขึ้นไปนะคะ เป็นสัญญาณซื้อนะคะ แสดงค่าเป็น B boy นะคะ และกลับกันค่ะ หากเส้น MACD นะคะ ตัดเส้น Signal Line ลงนะคะ เป็นสัญญาณขายค่ะ แสดงค่าเป็น sell ค่ะ ซึ่ง MACD Oscillator ด้านล่างนะคะ จะเป็นการปรับกราฟ MACD และเส้น Signal ให้ดูง่ายขึ้นค่ะ ซื้อนะคะ เมื่อเส้น MACD Oscillator มากกว่า ศูนย์ หุ้นมีแนวโน้มขาขึ้น และกลับกันค่ะ ขายเมื่อ MACD Oscillator น้อยกว่า ศูนย์ หุ้นมีแนวโน้มขาลงค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ดอกจัน MACDCrossZero นะคะ หรือ MACDCrossZero นะคะ แสดงคู่กับ MACD ค่ะ ดอกจัน MACDCrossZero นี้นะคะ เป็นการบอกแนวโน้มของราคาหุ้นนะคะ เมื่อเส้น MACD ค่ะ ตัดเหนือเส้นศูนย์นะคะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นค่ะ แสดงค่าเป็น B boy นะคะ และกลับกันค่ะ หากเส้น MACD ตัดลงใต้เส้นศูนย์นะคะ เป็นแนวโน้มขาลงค่ะ แสดงค่าเป็น S นะคะ sell ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ดอกจัน RSI สิบสี่ วันนะคะ แสดงคู่กับ RSI ค่ะ RSI สิบสี่ วันนี้นะคะ เป็นดัชนีวัดค่าความแกว่งค่ะ มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ นะคะ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ เมื่อเส้น RSI นะคะ ต่ำกว่า สามสิบ เข้าเขตขายมากเกินไปค่ะ หรือ Oversold นะคะ หมายถึงหุ้นมีราคาถูก และเมื่อเส้น RSI กลับตัวขึ้น หรือตัดเส้นขึ้นเหนือ สามสิบ นะคะ ขึ้นไปเป็นสัญญาณซื้อค่ะ จะแสดงค่าเป็น B boy นะคะ และกลับกันค่ะ เมื่อ RSI มากกว่า เจ็ดสิบ นะคะ เข้าเขตซื้อมากเกินไปค่ะ หรือเขต Overbought ราคาหุ้นอยู่ในสภาพเก็งกำไรค่ะ เมื่อเส้น RSI มีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะคะ หรือตัดเส้น เจ็ดสิบ ลงมาค่ะ เป็นสัญญาณขายนะคะ จะแสดงค่าค่ะ เป็น S นะคะ ดังนั้นนะคะ การเลือกใช้เครื่องมือนะคะ ควรเลือกให้เหมาะสมนะคะ กับนิสัยของหุ้นแต่ละตัวนะคะ อาจจะลองปรับให้เหมาะสมกับหุ้นแต่ละตัวด้วย ควรศึกษาข้อมูลการใช้งานเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคต่างๆ ก่อนการลงทุน เพื่อลดความเสี่ยงของการขาดทุน และเพิ่มผลกำไรในพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนทุกท่านนะคะ สำหรับ Indicator Part สอง ค่ะ นักลงทุนสามารถรอรับชมได้ในวิดีโอหน้าเลยค่ะ